สนุกคิด วิทยาศาสตร์ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับนี่คือช่วง
สนุกคิดวิทยาศาสตร์
วันนี้นำเสนอตอน
อืม กำเนิดจักรวาลตอนที่เก้าครับ
ครับผมเราจะพูดถึงเรื่องอะไรครับ
กำเนิดดาวเคราะห์
โอ้โหนี่เป็นไงทำการบ้านมาดีนะฮะเราเรียนรู้ไปแล้วว่าดาวฤกษ์เกิดขึ้นมาอย่างไรแล้วก็เสื่อมสลายไปอย่างไรใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็น่าจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วพอดาวฤกษ์รู้วิธีการเกิดขึ้นของเขาแล้วอ่ะแล้วดาวเคราะห์ล่ะเออดาวเคราะห์เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับในจักรวาลของเรานะครับช่วงยุคแรกๆของจักรวาลเนี่ยตอนที่ดาวฤกษ์เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นดาวฤกษ์เดี่ยวๆเลย
อืม อืม
เพราะว่ายังไม่มีก๊าซและแร่ธาตุอื่นๆที่อยู่ในรอบๆนั้น
แล้ว แล้วดาวฤกษ์นั้นขยับอยู่ได้ไหม
อะไรนะฮะขยับ
ดาวฤกษ์นั้นขยับได้ไหมแบบ
ขยับไม่ได้ครับเพราะว่าดาวฤกษ์เนี่ยเขาจะมีสนามความโน้มถ่วงของตัวเขาเอง
อือ
และเขาก็จะยึดอยู่กับที่ ถ้าเขา
หยุดอยู่นิ่งๆไม่หมุน
อ่าถ้าเขามีดาวบริวารเนี่ยเขาจะดึงให้ดาวบริวารเนี่ยหมุนรอบเขา อ่า
อ่า
ใช่ไหมครับแต่เนื่องจากเป็นดาวฤกษ์ยุคแรกๆจึงไม่มีดาวบริวารเพราะว่าในอวกาศตอนนั้นไม่มีก๊าซอย่างอื่นเลยที่จะรวมตัวเป็นดาวชนิดอื่นได้
อือฮึ
ก็ต้องปล่อยให้ดาวฤกษ์เหล่านี้นะครับใช้ชีวิตไปอย่างโดดเดี่ยวพอเสื่อมสลายหมดเวลาไปนะฮะหมดเวลาไปของเขาเขาก็จะเสื่อมจังหวะที่เสื่อมเนี่ยนะฮะเราจำกันได้เนาะว่าขยายตัวเป็นดาวยักษ์แดงลดลงตัวเองกลายเป็นดาวนิวตรอนเป็นดาวแคระขาวช่วงจังหวะก่อนที่จะโนวาเนี่ยนะฮะ
ลดลงกลายเป็นนิวตรอน
ดาวฤกษ์เนี่ยเขาจะมีแก๊สพวยพุ่งออกมานะฮะที่เรียกว่าเจ็ตนะฮะเขาจะมีแก๊สพวยพุ่งออกมาจากตัวเขาสองทิศทางเลยพุ่งทั้งด้านบนและด้านล่างมันคือการระบายแร่ธาตุหรือก๊าซต่างๆที่เขาฟิวชั่นขึ้นมาได้แล้วเขาไม่ได้ใช้พอระบายออกมาเสร็จเรียบร้อยตรงพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีก๊าซอื่นๆที่นอกเหนือจากไฮโดรเจนมากขึ้น
อืม
ดาวฤกษ์ยุคที่สองสนามความโน้มถ่วงก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหมดาวฤกษ์ยุคที่สองก็ทำงานต่ออ่าเกิดขึ้นมาเป็นดาวฤกษ์คราวนี้รอบๆดาวฤกษ์ยุคที่สองหรือยุคที่สามหรือยุคถัดๆมาแล้วเนี่ย
อือฮึ
เขาก็จะมีก๊าซอยู่รอบๆตัวเขาเขาเรียกว่าจานก๊าซคือมันจะเป็นวงแหวนแบบแผ่นใหญ่ๆรอบๆดาวฤกษ์เลยนะครับเป็นจานก๊าซนะครับ
ใหญ่ๆอืม
จานก๊าซเหล่านี้แหละก๊าซที่เป็นเชื้อเพลิงให้ดาวฤกษ์ก็จะถูกดูดเข้าไปตรงกลางแล้วก็ไปฟิวชั่นสร้างพลังงานนะฮะกับสนามความโน้มถ่วงรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นส่วนก๊าซอื่นๆที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มโดนสนามความโน้มถ่วงที่อยู่รอบๆดาวฤกษ์เนี่ยฮะมันจะหมุน มันจะหมุนพอมันเริ่มหมุนเนี่ยตัวมันเองก็จะหมุนด้วย ตรงไหนที่มีสนามความโน้มถ่วงมันก็จะหมุนพอหมุนปุ๊บมันก็จะเริ่มรวมกัน
อ๋อ อ๋อ แล้วก็กลายเป็น เอ่อดาวเคราะห์
อ่าพอรวมตัวปุ๊บนั้นก็จะกลายเป็นดาวซึ่งคราวนี้ดาวพวกนี้เขาไม่ฟิวชั่น
อ้าว
เขาเป็นแค่แร่ธาตุที่ ที่เป็นธาตุชนิดอื่นๆแล้วมารวมกันพอรวมกันก็เป็นก้อนใช่ไหมฮะถ้าเขามีพลังมากพอเขาก็จะเป็นก้อนกลมแล้วก็จะโดนแรงดึงดูดของดาวฤกษ์เนี่ยดึงให้หมุนไปรอบๆถ้าเรายกตัวอย่างว่าดาวเคราะห์ที่มีอยู่ในระบบ
ก่อนใช่
solar system เรายกตัวอย่างของดวงอาทิตย์เราเนี่ยนะฮะ
ดาวอังคาร
อ่าเรามีดาวอะไรบ้างเด็กๆรู้จักดาวอะไรบ้างครับอ่าน้องแพท
ดาวพุธ
ดาวพุธนี่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดดาวต่อมาคือ
ดาวศุกร์
ดาวศุกร์ต่อมาคือ
โลก
โลกถัดจากโลกคือ
ดาวอังคาร
อ่าดาวอังคารเฉพาะสี่อันนี้มีลักษณะคล้ายกันไหม
อืม
ใช่
อ่าคล้ายกันคล้ายกันยังไงครับ
มันไม่ได้เป็นแก๊ส
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับวันนี้คุณมาดีมากครับน้องพีทคุณแบบ
ฉลาด
top form มากนะฮะมันไม่ได้เป็นแก๊สแต่มันเป็นดาวที่มีเนื้อเป็นหินเป็นดิน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
สี่ดวงนี้เป็นดาวเนื้อแข็งแสดงว่าดาวดวงอื่นไม่ได้เป็นเนื้อแข็ง ถัดจากดาวอังคารไปเป็นดาวอะไรครับ
ไม่ เป็นดาวแก๊สครับดาวจูปิเตอร์
เอ้ยจูปิเตอร์คือพฤหัสถูกไหมครับโอ้โหนี่นี่รู้ชื่อภาษาอังกฤษด้วยเป็นไงเขาข่มคุณนะเขาเหนือกว่าคุณนิดเล็กน้อย
อืม
<laughs> นะฮะดาวพฤหัสนี่ไม่ได้เป็นเนื้อดาวไม่ได้เป็นดาวหิน
ใช่ครับ
เป็นแก๊สละแล้วถัดต่อไปอีกดาวหนึ่ง
ดาวเสาร์ครับ
ดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็เป็น
ดาวแก๊ส
ดาวแก๊สเถิบจาก Saturn ขึ้นไปหรือดาวเสาร์ขึ้นไปเนี่ย
ยูเรนัส
ยูเรนัสอ่ายูเรนัสนี่เป็นแก๊สหรือเป็นหิน
ยูเรนัส เป็น ไอ
เฮ้ย เริ่มยากเริ่มยาก
เป็น เอ่อ
ตอบได้ตอบได้ผิดถูกไม่เป็นไรครับเรียนรู้นี่คือการเรียนรู้ฮะ
หิน เป็นหินเอ้ยแก๊สแก๊สเอาแก๊สดีกว่า
ไม่เป็นแก๊สแน่ๆ
อ้าว
เพราะว่า หลักฐานที่เราค้นพบจากการถ่ายภาพนะครับ
แพทรู้ของเนปจูน
ฮะ
เนปจูนเป็นดาวแห่งน้ำแข็ง
อ่าเนปจูนกับยูเรนัสที่เหมือนกันเลย
ใช่
เป็นน้ำแข็ง
เป็นน้ำแข็ง
คือเราอะยังไม่มีความรู้มากพอที่จะรู้ได้ว่าข้างในนั้นเนี่ยแกนเนี่ยเป็นเหล็กหรือเป็นหินหรือเปล่า
ใช่
แล้วมันร้อนหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆคือดาวดวงนั้นน่ะหุ้มด้วยน้ำแข็ง
โอ้โห
นะสังเกตไหมครับว่าดาวเคราะห์ยกตัวอย่างอย่าง solar system ของเราเนี่ยนะฮะ
พลูโต
อ่าอุ้ยพลูโตนี่ตอนหลังเขาหลุดวงโคืจรไปใช่ไหม
อ ม อ้าวหลุดไปแล้วเหรอ
ใช่
ไม่ไม่หลุดไม่หลุดแต่เขาแต่เขาไม่นับเขาไม่นับว่าเป็นดาวเคราะห์ ดาวพลูโตเนี่ยได้ได้คำจำกัดความใหม่คือเป็นดาวเคราะห์แคระ
อ่าฮะ เพราะมันเล็กเกินไปใช่ไหม
ดาวเคราะห์แคระ
เนื่องจากเขามี
มันเล็กมากเลย
วงโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ
คือมันหมุนเป็นวงรี
มันเป็นวงรี
ใช่แล้วมันไม่สัมพันธ์
แถมเอียงด้วย
มันไม่สัมพันธ์กับดาวดวงอื่นดาว
แล้วมันก็เอียงด้วย
มันเอียง
พลูโตนี่อยู่ไกลพอสมควรนะอยู่เลย Kuiper Belt ไปอีก
ไฮเปอร์เบลคืออะไร
ใช่
อ่า Kuiper Belt คือ
อะ
ไคเปอร์เบลต์
พอพอพอเป็นยูเรนัสแล้วก็เป็นเนปจูนใช่ไหมครับจากเนปจูนเนี่ยไปพลูโตเนี่ยไกลมากแล้วก็มี ที่เป็น belt ที่เป็นแถบของพวกอุกกาบาตอ่ะอ่าพวกพวกหิน
อ๋อ ที่มีขั้นระหว่าง
พวกหินอวกาศ
เอ่อดาวอังคารกับจูปิเตอร์ใช่ไหม
อันนั้นก็เป็น belt เล็กๆนะอันนี้ belt ใหญ่มากเลย
โอ้โห
Kuiper Belt นี่ใหญ่กว่าอันนั้นเยอะมากเลย
โอ้โห
คั่นอยู่ตรงนี้แล้วไปอีกไกลเลยกว่าจะถึงพลูโต
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นพลูโตเนี่ยจะไม่ค่อยโดนแสงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นพลูโตได้น้อยมากแล้วสรุปว่าดาวเคราะห์เนี่ยมีด้วยกันสามแบบเท่าที่เราเคยค้นพบถูกไหมครับ
อ่าดาวเคราะห์แคระ
อ่า ไม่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 แค่ไม่แค่
แล้วก็ดาวปกติ
มีดาวเคราะห์หินอ่านะ
อ่ะ อ๋อหิน
ดาวเคราะห์หินดาวเคราะห์ก๊าซ
ก๊าซ
แล้วก็ดาวเคราะห์น้ำแข็ง
โอ้จริงด้วยทำไมพี่ไม่นึก
อ่ามีสาม ตอนนี้เท่าที่เรารู้มีสามชนิด จริงๆเราส่องกล้องอย่างเจมส์เว็บหรือกล้องฮับเบิลเราก็เห็นดาวเคราะห์ดวงอื่นแต่ว่าอยู่ในกาแล็กซี่อื่นหรือว่าอยู่ใน solar system อื่นเนี่ยมันดูยากเพราะมันไกลมาก
โอ้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เราต้องรอเขาผ่านวิ่งผ่านจุดตัดดาวฤกษ์เนี่ยจุดตัดแสงดาวฤกษ์เราถึงจะเห็นพฤติกรรมเขาได้แต่ว่าเราแทบมองไม่ได้เลยว่าพื้นผิวเขาเป็นยังไงเอาละครับช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับเราจะเรียนรู้ว่าดาวเคราะห์เกิดขึ้นได้อย่างไรหลังจากมีดาวฤกษ์มาแล้ว สองสาม generation แล้วก็ดาวเคราะห์มีรูปแบบอย่างไรบ้างเท่าที่เราทราบตอนนี้นะครับและเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อนะครับเรื่องของกำเนิดจักรวาลยังมีเยอะแยะมากมายนะครับเอาแค่อันนี้แค่กำเนิดดาวฤกษ์ส่วนดาวแต่ละดวงใน solar system เราเองเนี่ยเราจะเรียนรู้กันทีละดวงเลยนะครับไล่ตั้งแต่ดาวพุธดาวศุกร์โลกไปเรื่อยๆแล้วก็อยากรู้ด้วยไหมว่าโลกเราเนี่ยทำไมถึงแตกต่างจากดาวดวงอื่น
ฮ่า
อืม
จริงด้วย
น่าคิดนะทำไมถึงมีมนุษย์ทำไมถึงมีภูเขาต้นไม้มีชั้นบรรยากาศโอ้นี่เป็นเรื่องที่น่ารู้มากๆเลยนะครับ
ใช่
อืม
ติดตามในตอนต่อไปนะครับ